สอนใช้งาน Flashforge Finder3 ตั้งแต่แกะกล่องยันปริ้นงานได้ทำยังไงไปดู หลังจากที่ลูกค้าได้เครื่องกันมาแล้วนะครับ ก็จะมาลักษณะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ข้างบนชั้นแรกเลยนะครับ ก็ กระดาษตัวนี้นะครับ จะโชว์ให้เห็นว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนโวลต์ได้นะครับ ก็คือบ้านเราอาจจะใช้ไป 220 โวลต์นะครับ ซึ่งโรงงานตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่มือขนาดเล็กนะครับ ของทาง Flashforge เองนะครับ แล้วก็ USB drive 1 อันนะครับ แผ่นรองพิมพ์แบบ flexible spring sheet นะครับ ตัวนี้จะเคลือบแผ่น PEI แบบหยาบไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ลูกค้าสามารถติดเองได้เลยนะครับ ข้างในก็เป็นตัวเครื่องนะครับ อันนี้ปลั๊กใส่ไฟนะครับ อันนี้เอาเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเครื่องออกมาเสร็จแล้วครับ ขั้นแรกเลย อันนี้จะเป็นกระดาษที่เอาไว้ล็อกหัวฉีดนะครับ เอาออกได้เลยครับ ไม่มีของแล้วนะครับ อันนี้ครับ ก็จะมีเครื่องมือ ประจำตัวเครื่องมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ในถุงนี้นะครับ อันนี้แท่นพิมพ์นะครับ จะเป็นแบบกระจกนะครับ ซึ่งลูกค้าถ้าอยากได้แบบ flexible spring sheet แบบที่แถมมา อันนี้ถอดกระจกออกแล้วแปะอันนี้ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็ ดันฐานขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดันไม่ต้องแรงนะครับ ค่อยๆขยับ โอเค เรียบร้อยครับ เอาข้างล่างออก ข้างล่างนะครับ ก็จะมีที่แขวนเส้นฟิลาเมนต์นะครับ1อันนะครับ แล้วก็มีเส้นตัวอย่างเอาไว้ทดลองพิมพ์1อันนะครับ คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี cable tie นะครับ รัดมาอยู่ที่บริเวณเครื่องนะครับ จะเป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 4-5 เส้นนะครับ ตัดออกทั้งหมดเลยครับ ตัด cable tie เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้หัวฉีดยังเลื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าจะมี cable tie รัดมาทั้งหมดอีก3เส้นนะครับจะเป็นสีดำเล็กนะครับจะมีป้ายสีเหลือง แบบนี้นะครับติดอยู่นะครับให้สังเกตแล้วก็ตัด cable tie ออกได้เลยครับ ตอนนี้หัวฉีดเลื่อนได้แล้วนะครับแสดงว่าเราตัดครบทุกจุดแล้วนะครับเดี๋ยวฐานนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ส่วนกระจกก็เดี๋ยวแกะถุงออกได้เลยนะครับเวลาแกะก็ดันตัวสีแดงตรงนี้ออกนะครับ กระจกก็จะเอาออกได้นะครับแต่คราวนี้จะติดถุงข้างล่างอยู่นะครับ อันนี้ค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับ สังเกตด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีถุงพลาสติกอยู่นะครับที่ห่อกระจกเอาไว้นะครับตัดออกได้เลยครับ อันนี้ครับพอแกะถุงแล้วกระจกก็จะเอาออกได้แบบนี้นะครับ แกะหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ ที่แขวนเส้นนะครับ อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับตรงนี้แขวนตรงนี้ครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อย เท่านี้เราก็สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยนะครับผม รูเสียบปลั๊กนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับจะอยู่ที่เดียวกับที่แขวนเส้นนะครับคือตรงนี้นะครับ พอเสียบแล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์ครับผม ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นการใส่เส้นพลาสติกนะครับเราจะใส่จากข้างหลังนะครับ โดยที่เราจะได้ม้วนพลาสติกมาลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะให้ทางสายนะครับขึ้นมาทางนี้ นะครับเดี๋ยวขอหาสักครู่นะครับได้แล้วนะครับ แขวนแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นพลาสติกดัดให้ตรงนะครับใส่เข้าไปตรงนี้ ผ่านท่อขึ้นไปครับ ท่อตัวนี้นะครับ ได้แล้วครับ คราวนี้ต่อมาครับก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นรูที่ใส่เส้นพลาสติกแล้วก็จะมีตัวกดตรงนี้นะครับ มีตัวกดตรงนี้นะครับ เอาไว้ล็อกเส้นพลาสติกนะครับ โอเคครับก็ดัดให้ตรงนะครับ ตัวนี้นะครับโดยการกดลงไปนะครับแล้วก็ยัดใส่ลงไปนะครับ ดันจนชนเลยนะครับจนดันไม่ได้แล้วเสร็จปุ๊บลองปล่อยดูนะครับแล้วก็ลองดึงดูถ้าเกิดว่าฝืดๆ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เสียบท่อลงไปครับเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่เส้นพลาสติกเข้าไปที่หัวฉีดแล้วนะครับ เราจะไปที่เมนู Control ครับแล้วก็โหลดครับ เมนูนี้นะครับเราใช้2ตัวหลักๆนะครับก็คือมีโหลดกับ Unload นะครับโหลดคือการเอาเส้นเข้าแล้วก็ Unload คือการเอาเส้นพลาสติกออกนะครับกดโหลดครับ ตอนนี้เราก็รอความร้อนจนถึงที่เครื่องตั้งไว้นะครับแล้วเส้นก็จะไหลออกมานะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับเราใส่เส้นพลาสติกถูกต้องแล้วพอกดโหลดพออุณหภูมิถึงแล้วนะครับเส้นพลาสติกก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้เสร็จแล้วนะครับให้กดที่หน้าจอกดโอเคครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องมาแล้วนะครับขั้นแรกก่อนที่เราจะทำการเริ่มปริ้นนะครับจะต้องทำการปรับระดับฐานก่อนนะครับโดยเราจะเข้าไปที่ Control ครับ แล้วก็ Level โอเคครับหลังจากที่ขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับเราก็จะเอากระดาษ A4 นะครับสอดเข้าไปใต้ฐานแบบนี้นะครับ Finder 3นะครับจะมีที่หมุนฐานทั้งหมดแค่2จุดนะครับก็คือซ้ายขวาแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างในนะครับจะเป็นแบบ fix ก็คือจะไม่มีที่หมุนนะครับเราใช้วิธีการก็คือเลื่อนปรับ ตรงนี้เอานะครับ กดลงตัวนี้ นะครับก็คือเอาฐานลงอันนี้ก็คือเอาฐานขึ้นนะครับตอนนี้ยังห่างอยู่นะครับ ยังห่างแบบมากๆเลยนะครับ ก็ทำการปรับขึ้นครับแล้วก็ดึงกระดาษไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ทั้งนี้ระยะตรงนี้นะครับของแต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องใช้ค่าตามผมทุกเครื่องนะครับ โอเคครับก็ลองดึงดูครับให้ฝืดเล็กน้อยนะครับ หรือถ้าผู้ใช้ท่านไหนมี feeler gauge ขนาด 0.1 มิลลิเมตรนะครับสามารถสอดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยกด next ครับ เครื่องก็จะไปที่จุดที่2ต่อไปนะครับ คราวนี้จุดที่2กับจุดที่3เราจะใช้การหมุนนะครับเราจะไม่ได้ใช้ การกดเลขแล้วนะครับ หมุน ตามเข็ม หมุนทวนเข็มคือการลดฐานลงนะครับหรือคลายออกหมุนตามเข็มคือการยกฐานขึ้นนะครับตอนนี้แน่นมากนะครับดึงกระดาษไม่ออกนะครับ นี่ผมหมุนไว้สองข้างนะครับมันตึงมาเลยเครื่องใหม่นะครับ ให้ความฝืดเท่ากับจุดแรกที่เราทำนะครับ อันนี้เรียบร้อยครับ อันนี้เรียบร้อยครับกด complete ครับ เสร็จแล้วครับการปรับระดับฐานพิมพ์นะครับ ก่อนที่จะเริ่มพิมพ์งานนะครับเราจะมารู้จักฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ โอเคครับเราก็จะมาเข้าหน้าแรกนะครับหน้า control หน้า control นะครับนอกจากการโหลดเส้นพลาสติกนะครับก็จะมีการ preheat ตัวนี้นะครับเป็นการทดสอบทำความร้อนของหัวฉีดแล้วก็ฐานพิมพ์นะครับ วิธีปรับนะครับง่ายๆเลยก็เพียงแค่กดบวกลบนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับแค่นี้เราก็กด start เครื่องก็จะทำความร้อนให้นะครับ ฟังก์ชันต่อมาครับคือการ move ครับก็คือเป็นการขยับฐานขยับแกนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังตามตัวลูกศรได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ลองขยับแกน Z ดูนะครับ เนี่ยครับพอกดปุ๊บตัวฐานก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ แบบนี้ กด Home ครับคือการให้เครื่องกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนนี้เวลาที่เราสั่งพิมพ์งานนะครับเครื่องจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ อันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับ Load Unload แล้วก็ Level นะครับ หน้าต่อมา Setting ครับ หน้า Setting มีอะไรบ้างนะครับก็ต้องมีภาษานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับก็ต้องมีจีนอังกฤษญี่ปุ่นฝรั่งเศสภาษาเดนมาร์กแล้วก็สเปนนะครับ อันนี้ไฟครับ light ก็คือเป็นไฟในเครื่องนะครับนี่ครับจะสังเกตว่าที่หัวฉีดไฟจะดับไปนะครับ อันนี้ Wi-Fi นะครับก็คือการต่อ Wi-Fi นะครับ สามารถใช้ Wi-Fi บ้านทั่วไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาครับ Filament Detect ครับ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้นนะครับ อันนี้ให้เปิดทิ้งไว้นะครับ Buzzer คือเสียงตอนเปิดเครื่องนะครับ ถ้ารำคาญสามารถปิดได้นะครับ อัปเกรดคือการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ลองกดดูครับ อันนี้เจอเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็จะถามว่าจะอัปเดตหรือไม่ครับ ก็กด yes นะครับ ถ้าให้ดีควรอัปเดตทุกครั้งที่มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับ จะทำการแก้บั๊กของเครื่องทุกครั้งนะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะบอกว่า อัปเดต complete อัปเดตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด restart ก็คือปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ต่อมาครับ Reset Factory ก็คือคืนค่าโรงงานนะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่เรา reset นะครับ แล้วก็อันนี้ Printer Name ในกรณีที่เรา ซื้อเครื่องไปหลายเครื่องนะครับ เราต้องทำการตั้งชื่อนะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ อาจจะเป็น Printer 1 Printer 2 อย่างเงี้ยครับ เราจะได้แยกออกระหว่างที่เราจะพิมพ์หลาย ๆ เครื่องนะครับ Info นะครับจะเป็นข้อมูลทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไร Wi-Fi IP เวอร์ชันไหน เครื่องรุ่นอะไรเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Wi-Fi IP Wi-Fi MAC เลขอะไรนะครับ เราสามารถดูได้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ Serial Number ก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำการสั่งพิมพ์ครับ การสั่งพิมพ์เครื่องนี้นะครับ สามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ด้วย FlashPrint 5 ได้นะครับ หรือหลักๆก็คือเราใช้เป็น USB drive นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่รูครับ USB หน้าจอนะครับ ตรงนี้ เข้าไปที่ Build ครับ USB แล้วก็เลือกไฟล์ครับที่เราตั้งค่ามานะครับ แล้วก็กดอันกลางนะครับ จะเป็นการสั่งพิมพ์นะครับ ทุกครั้งที่สั่งพิมพ์ไฟล์จะถูก Copy ลงเครื่องเสมอนะครับ และแฟลชไดรฟ์สามารถดึงออกได้ทันทีครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเครื่องพิมพ์ Flashforge Finder3 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ซื้อเครื่องไปแล้วต้องการสอบถามปัญหาเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามในไลน์ของทางเรา print3DD ได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปดูข้อมูลการ support ต่างๆ ในเว็บไซต์ของเรา www.print3dd.com ได้เลยนะครับ